สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Battle Cat กับ วิธีเล่นใหม่ <laughs> โอเค เอาด่านง่ายก่อน ด่านไทยแลนด์นี่แหละ ไทยแลนด์ เตอเตอเตอตึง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 เตอเตอเตอโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแคสซีบีอย่าเพิ่งช่วย เตอเตอเตอ เตอ เตอเตอเตอ ใหญ่มากเลยเจดีนี้ เฮ้ยลืมอัปเกรดเลยแต่ว่ารอให้เงินเยอะแป๊บ รอให้เงินเยอะก่อน ขอเอาสักพันหนึ่งอ่ะสักพันหนึ่งก็ค่อยอัปเกรดอันเนี้ย ไม่พอ เฮ้ยสามพัน ต้องรอหก เดอ ดือ สี่พันสองร้อยละ ด่านง่ายไม่ต้องใช้ Uber Rare ก็ได้มั้ง สี่พัน หนึ่งพันสี่สิบห้าเองเหรอ น้อยจุง น้อยจังเลย น้อยมากเลยนะคะ จะได้ตรงเนี้ย จะพยายาม ขออัปเกรดในหน่อยนะ ดีไหม เลเวลห้า เลเวลหกเลเวลเจ็ดแปดเก้าสิบ เตอเตอ เริ่มไปด่านที่ยากขึ้น เริ่มไปด่านที่ยากขึ้นอันไหนยาก สุด มัน เออ นี่เอาสามสองเลยอะไรฮะ จะได้ไหม ตื้อดื้อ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 ตื้อตื้อ นี่ไปสู้เลยไปสู้เลยโอ้โหเลสมา เลส นายเข้าบ้านไปเลยได้ไหม เลสนี่แข็งแกร่งสุดเลยนะ ต้องเอาตัวสู้เลสออกมา นั่น สู้ได้ไหมแพ้ ซี พี ยู อย่าเพิ่งช่วย หยุดไว้ก่อน ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกเลยออกเลยออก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 ให้หมดออกให้หมด เออออกมาให้หมดเลยออกมาให้หมดเลย นี่ออกมาให้หมด มันมันจะได้อะไรเร็วๆ เอา สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม แต่ละตัว นี่ โอ้ยกี่ตัว นั่น ตุยหมดเลยตายหมดเลย โอเคโอเคตายหมดตายหมดแล้วก็จากนั้นก็รอ ให้ชนะ เดี๋ยวจะจะทำลายบ้าน ทำลาย เสร็จเสร็จเสร็จ เช็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสาม ต้องรอให้ถึงหมื่นดูก่อน ด่านยากสุดนาซา ด่านนี้จะสู้ได้หรือไม่ จะสู้ได้หรือไม่ จะได้ด่านนี้มีเลสเยอะ สู้ไม่ไหว โอ้โหเลสเยอะเลสเยอะออกเลยครับออกเลยทุกทุกตัว เออ ช่วยด้วยนะอย่าลืมช่วยนะ ต้องเอาคือถ้ามีเจอเลสเมื่อไหร่เอาออกมาทุกตัวเลย ต้องเอาออกมาทุกตัวเลย อืม เดี๋ยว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  เว็บ ปับ ปับ ผม เออ โอ้โหไม่ตายเลยสักตัว ไม่ตายเลยสักกัตัวเดียวเลยอ่ะ เออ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  อูเบอร์แล้วช่วยด้วย มันจะพอไหมอ่ะ แปดสิบแปดสิบ เออ โหนี่จะพังบ้านเราแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ออกเลยตัวเนี้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ยอย่าทำลายอย่าทำลายบ้านอย่าทำลายบ้าน แม่ เจ้าแมวเป็นไงบ้าง เจ้าแมวนี่เป็นไงบ้าง นี่ <laughs> เมียตาแดงเมียดู iPad เยอะเกินไปเปล่า เมียเมียเมียว ว้าว ว้าวว้าว ห้าร้อยห้าสิบ ว่าจะสลับกับอันเนี้ยก็ไม่สลับสักที เอ ไปสู้ดัน ดันที่มันมันง่ายกว่านี้ ก่อน เดิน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  นี่ ด่านยากมันจะแพ้ นี่จะเอาตัวกากออกมาทำไมแคสซีพีโอ โหดูตัวนี่เกือบเท่ากันเลย ตัวนี้สูงกว่า ตัวนี้สูงที่สุดในบรรดาในนี้ ไม่มีใครสูงกว่านี้แล้ว ไม่มีใครสูงกว่าอูเบอร์เลย อูเบอร์แหละบางตัวก็เตี้ยนะ <laughs> บางตัวก็เตี้ยนะ ไม่ใช่สูงทุกตัวนะ เตอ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  เตอ ไม่รู้จะเอามาอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวนะทำไมด่านนี้มันง่ายกว่านั้นจังอะ ง่ายอย่าง ง่ายอย่างกับปอกกล้วย <laughs> จริง ง่ายเหมือนปอกกล้วย เออ เดอเตอ เจ้าตัวนี้ออกมาจังเนี่ยสู้แบล็กสู้ ตัวเนี้ยอ่ะ อันนี้สู้กับอะไรไม่ได้เลย สู้กับหมาได้ แค่นี้พังบ้านได้เยอะมาก เอาตัวใหม่ออกมาดีกว่า รอยละลิว ที่ผมบอกวิธีการใหม่ก็คือพ่อบอกมาให้นะครับ มา เอ้ยเดี๋ยวจิงโจ้ โอ้กระต่ายเล็ก กระต่ายเล็กเข้ามา มากันมากันทั้งครอบครัวเลย มากันทั้งครอบครัวเลยเออ อ๋อก็คือตกใจปะ ตรงกรถ ว่าเอ้ยไม่ตายเลย เดี๋ยวนะ แทบจะสู้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ละ ต้องมาให้หมดเลย ผลอันนี้เลเวลหนึ่ง โดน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 ไปหมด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 เอือกโอ้โห เลเวลน้อยเหรอ หรือไง นี่ลองลงมาจากยากนะ ลองลงมาจากยากไงยังยากขนาดเนี้ย ยากกว่าด่านเมื่อกี้อีก ยากกว่าด่านเมื่อกี้อีกอ่ะโอ้ สู้ให้หมดสู้ให้หมด เตอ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  โอ้โห โดน อืมไป ไปไปให้หมด ไปให้หมด นี่ไปกันทั้งครอบครัว คิดว่าจะเกิดใหม่แล้วจะ แล้วจะแข็งแกร่งขึ้นหรออย่าคิดอย่างนั้นเลย <laughs> อย่าคิดเลย อ่า เพิ่มเลย เร็วห้าละ สามพันหก อูเบอร์แลรออูเบอร์แลแป๊บหนึ่งไม่ต้องให้เต็มละไม่ต้องให้เลเวลเต็ม สับ อันนี้ไม่ต้องรอก็ได้มั้งแค่นี้ก็สู้ได้หมดแล้วล่ะ เนี่ยตัวเก่ง แต่อย่าเอาไว้เฉยๆ โอเค สู้ได้ โอ้นึกว่าจะยาก โอ้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยตั้งใจห้าสิบสาม เอ็กซ์ พี เยอะมาก นายอยากพูดอะไรก็พูดมา เจ้าแมวอยากพูดอะไรก็พูดมานะ ผมก็สงสัยว่าเมื่อไหร่เขาจะแก้บั๊กนี้อ่ะ อันนิวอะไรเนี่ย ไม่รู้ทำไมมันไม่ได้นะ ขอไปอัปเกรดแป๊บนึง อัปเกรดตัวนั้นอะ มันเป็น super rare ใช่ไหม ใช่ไหมอะหรือ rare super rare super rare นี่ไงสองตัวนี้ แต่จะอัปเกรดตัวนี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เลเวลเท่าไหร่ ทำไมถึงสู้ สู้ไม่ค่อยง่าย อ๋อ เลเวลสี่เอง เลเวลสามเองเมื่อกี้ แต่อัปเกรดเป็นเลเวลสี่แล้ว เคร เคร อ่ะทุกคนชอบคลิปนี้กันนะครับ แต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย